เขาค้อวันนี้ อากาศ ด้านล่างร้อนมาก พอขึ้นมาด้านบนนะครับ ลมพัดเย็นสบายๆ เวลาก็ประมาณบ่ายโมงกว่าๆเดี๋ยวจะไปจุดชมวิวนะครับ ไปดูวิวว่าจะสวยขนาดไหน มาเขาค้อทันทีนะครับ ต้องขึ้นมาที่พระตำหนักเขาค้อ ตอนนี้ก็มาอยู่จุด viewpoint นะครับ หรือว่าจุด ชมวิวของ พระตำหนักเขาค้อ ขับรถขึ้นมาก็ โอเคนะ รถไม่เยอะนะครับ วันนี้มันไม่ใช่วันหยุดนะครับ รถก็มีแต่ว่าไม่เยอะขับมาสบายๆ มาถึง นึกว่าอากาศจะร้อน เพราะว่า อยู่ด้านล่างอะ อากาศ 30 องศาร้อนมาก พอขึ้นมาข้างบนนะครับ ประมาณ 17-18 แล้วก็ลมพัดด้วย ก็ โอเค เย็นสบาย เย็นสบายนะ มาถึงแล้วนะครับ พระตำหนักเขาค้อ เราก็เห็นวิวนะครับ วิวของเขาค้อสวยนะ มาทีไรก็สวยทุกทีนะครับ เพราะฉะนั้นต้องมาทีๆ <laughs> ที่ได้ชมวิวสวยๆของพระตำหนักเขาค้อครับ เขาบอกว่าถ้าเรานอน เขาค้อหนึ่งคืน อายุจะยืน1 ปี ใครอยากอายุยืนนะครับ ต้องรีบมานอนที่เขาค้อนะ ผมมานอนเขาค้อหลายวันแล้วหลายคืนแล้วนะครับ มาบ่อยด้วย ไม่แน่ใจว่าอายุจะยืนกี่ปี แต่ว่า ตอนนี้ก็ขอแค่นี้ละไม่เอามากมายละ <laughs> ตรงพระตำหนักเขาค้อนะมันจะมีเรือนรับรองมีบ้านพักอยู่ เราสามารถที่จะจองต้องติดต่อเจ้าหน้าที่เขานะครับ สามารถที่จะจองพักได้ บรรยากาศดีมาก ยามกลางตอนกลางคืนนี้น่าจะแบบโอ้โหได้ feel แบบ รับลมหนาวนะ สบายสบาย หลักกิโล ศูนย์ <laughs> พระตำหนักเขาค้อ0 กิโล